สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SoSay Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาพบกับ U M O ปะทะ BFF นะคะ อี พี สองนั่นเอง ซึ่งจะเป็น อี พี ที่แบบว่ารักษาแชมป์ของ BFF นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยว่าวันนี้น้องที่ได้ที่หนึ่งสำหรับ อี พี ที่แล้วไปนะคะ จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือจะสูญเสียแชมป์นะคะ ให้กับ U M O กันนะคะ แคลนใครจะได้ที่หนึ่งนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะ อี พี นี้จะตึงไหม เออ เราต้องแบบมาคอยดูกันแหละสำหรับทีมที่พี่กำลังดูอยู่นี้นะคะ เป็นทีมที่สองนะคะ ก็เลือกลงบริเวณโรงเก็บเครื่องบินนั่นเอง เป็นทีมที่มาจาก U M O นะคะอ่าทีมนี้ก็ฟาร์มโยนะคะ ฟาร์มแล้ว ทีมนี้ทีมที่หนึ่งนะคะ ลงบริเวณโรงสีนะ แล้วก็สำหรับทีมที่สี่นะคะ ก็ลงบริเวณอันนี้โรงไฟฟ้านะคะ โรงไฟฟ้า แล้วก็ทีมที่ห้านะคะ ลงบริเวณอู่ต่อเรือนั่นเองนะคะ อ่ะ วงแรกก็ยังอยู่ในช่วงของการฟาร์มนะคะ ทีมที่หกนะ ทีมของ ซิกซิก นะคะ ลงบริเวณเคปทาวน์จ้า อ่ะ แล้วก็ทีมที่เจ็ดลงตรงไหนเอ่ย ลงริมน้ำครับ อ่ะ ทีมที่แปดลงบริเวณ อ่าตรงนี้เหมือนอู่ต่อเรือใช่ไหม เหมือนลงซ้อนกันสองตี้อะค่ะ อ่า เดือดไหมเดือดนะคะ เหมือนเจอตัวแล้ว แล้วก็ขอไฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามก็คือกำลังพยายามหนีอยู่นั่นเอง แล้วก็หนีไม่รอดนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคิวให้กับทีมที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ทีมที่แปดก็ได้มาหนึ่งคิวนั่นเองนะจ๊ะ อ่า แล้วก็เมื่อกี้มีตี้ไหนที่ซ้อนอีกโอ้ย อันนี้ทีมที่เท่าไหร่เอ้ย เหมือนมีตี้เดือดทุกคน อ่า นะคะ ทีมที่เท่าไหร่ ทีมที่สี่นะคะ ตอนนี้สูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปแล้วหนึ่งคนนะคะ เหลือทั้งหมดสามคน อ่า สำหรับ อี พี ที่แล้วจะเห็นว่าตี้นี้ลงปุ๊บก็เจอกันเลยนะคะ เจอแบบเดือดๆเลยกับกับทีมที่หนึ่งนะ สำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี นี้ก็มาลงก็เดือดเหมือนกันครับ แต่เจอกับตี้ไหนอันนี้คือแบบไม่รู้นะคะ แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมคือเอ่อไปแล้วนะคะสำหรับ บี เวฟ ลูฟี่นะคะ ซึ่งแบบ อี พี ที่แล้วนี่แบบโชว์ความโหดนะคะ เก็บสามคิวเลยนะคะ ลงปุ๊บเก็บสามคิวสำหรับ อี พี นี้คือแบบตายคนแรกเลยนะคะ แล้วก็น้องคนนี้คือ บีเวฟเพ่งครับ ตอนนี้กำลังล้มอยู่นะคะ แล้วก็เหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้นคือไฟสตาร์นะคะ ไฟสตาร์ความหวังของหมู่บ้านแล้วแหละ เออนะคะ อุ้ยจากที่แบบว่าพีกันมากเลย อี พี ที่แล้วได้แบบโชว์ความโหดมากสำหรับตีนี้นะคะ แต่แบบนี่คือลงไม่แน่ใจว่าแบบว่า เอ่ออุปกรณ์ไม่พร้อมลงแล้วแบบไม่มีปืนในมือหรืออะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้นะคะ จับภาพไม่ทันนั่นเอง มาจับตอนที่แบบว่าน้องล้มไปแล้วนะคะ ก็เหลือคนเดียวความหวังของหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้น้องด้วย จะถอยหรือว่าจะยังไงนะคะ เหมือนเจอกับทีมที่สามที่มาจาก U M O นะคะแล้วก็โผล่มาแล้วจ้า อันนี้คือเห็นกล้ามทองวิ่งมาแต่ วิ่งมาตั้งแต่ร้อยเมตรเลย แล้วก็เคาะไปเคาะไปครับเคาะไปเจ็บอยู่เจ็บอยู่นะคะ แต่ฝั่งหนูก็คือใช้ ice wall นั่นเองอ่ะสกัดกั้นฝั่งนี้น่าจะแบบไม่มี <laughs> เหมือนไม่มีสมบัติอะไรเลยนะคะ ยุบยุบย่อๆอยู่แล้วก็เคาะไปนะคะเร็วก็เรียบร้อยครับอ่ะเป็นคิวให้กับ ทีมทีมที่เท่าไหร่อ่อย ทีมที่เจ็ดนะคะ เจอกับทีมที่เจ็ดของ U M O นั่นเองอ๋อทีมนี้ก็แบบโชว์ตึงครับ โชว์ตึงเก็บ บี เอฟ หมดตี้ไปเลยนะคะอ่าเป็นทีมแรกที่แบบสังหาร คู่ต่อสู้หมดหมดทีมไปเลยนะคะสำหรับทีมที่เจ็ดนะคะ ก็ถือว่าเอ้ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะอันนี้ที่พี่ดูอยู่คือทีมที่เก้านะคะทีมที่เก้าตอนนี้ก็ยังเหลือสมาชิกทั้งทีมเลยนะคะ จาก อี พี ที่แล้วที่เหลือแค่น้องอ่าชายน้อยก็คือน้องฉลามนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนดูก็คือจะจำได้ฉลามกับกระเป๋าสีชมพูอ่านะคะ แต่ อี พี นี้ก็คือยังเหลือทั้งสี่คนเลยนะคะ ยังเหลือทั้งสี่คนสำหรับทีมนี้นะคะ ทีมที่เท่าไหร่อ๋อยทีมที่แปดนะคะ ก็ยังเมื่อกี้ก็คือแบบได้มาใช่ไหมได้มาสองคิวเออ เดี๋ยวก็ยังเลือกฟาร์มอยู่บริเวณที่เดิมนะคะ ที่เดิมก็คือบริเวณอู่ต่อเรือนั่นเองอ่า ทีมที่เจ็ดที่สังหารเมื่อกี้ไปหมดตี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเออยังเก็บของยังอะไรยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ยังอยู่ที่บริเวณโรงไฟฟ้าเองเออ แต่เหมือนมีตี้มาอีกครับ นี่คือทีมที่เท่าไหร่อ๋อยทีมที่ห้า ทีมที่ห้านะคะ ทีมที่ห้ากำลังเจอกับทีมของใครอยู่บริเวณหอดูดาวแล้วก็เรียบร้อยไปครับสำหรับทีมที่ห้านะคะ หมดทีมไปอีก หมดที่ไปอีกทีมหนึ่งเออเหมือนเจอกับ BFF นะคะ เจอกับทีมของน้อง iPhone นั่นเอง แล้วเรียบร้อยไหมครับ เก็บอ้าวมีมีตัวช่วยครับ ตอนนี้ทีมที่สามนะคะ ทีมที่สาม เหมือนกำลังจะเข้าแล้วนะคะกำลังจะเข้าแล้วนะ เออเมื่อกี้แบบว่าน้อง iPhone นะคะ เก็บทีมทีมที่ห้าอ่าของแคนยูเอโมไปนะคะ ตอนนี้ทีมที่สามก็กำลังจะเข้าอยู่นะคะ ก็ปะทะกันอยู่นั่นเอง แล้วยังไงคะบาดเจ็บไปครับสำหรับ บี เอฟ ไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเฟียงไอสกัดกั้นไว้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการพันยานั่นเองอ้าว iPhone เป็นยังไงครับ ตามมาช่วยเพื่อนได้ไหมอ่อยทันไหม อ่าเขาไปไหนหมดแล้ว เออเหมือนกำลังหาตัวอยู่อ๋อนะคะ แล้วก็กำลังเหมือน เหมือนทีมที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ เหมือนเพิ่งเข้ามานั่นเองก็คือกำลังจะดีดตัวไปนั่นเองนะคะกำลังจะดีดตัวไป อ่ะก็เรียบร้อย <laughs> เหมือนแบบไปแล้วนะคะ เหมือนออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วนะคะ ทีมนี้ก็ยังอยู่ในความครอบครองของทีมที่สิบอยู่นะคะ ซึ่งมีสมาชิกเหลืออยู่สามคนนะคะ ก็สูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปหนึ่งคนนั่นก็คือ BFF ตองนั่นเองอ่าในส่วนของทีมที่ห้าเมื่อกี้เข้ามานะคะ แล้วก็ดีดตัวไปแล้วนะคะ ดีดตัวไปแล้วอ่าอันนี้คือทีมที่หนึ่งนะคะเป็นทีมที่น่าจับตามองอีกทีมหนึ่งเลยนะคะสำหรับ อี พี ที่แล้วที่ลงแล้วแบบโคตรเดือดมากนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็คือยังเหลือเต็มทีมนี่นะคะ เมื่อกี้ที่ดีดมาจากหอดูดาวนะอ่านะคะ ก็ลงบริเวณหมู่บ้านข้างล่างนั่นเอง ไปดูทีมอื่นกันบ้างนะคะ ไปดูทีมอื่นกันบ้าง ทีม เอ่อ ทีม ทีมนี้ ทีมของใคร อ่ะ ทีมที่สิบสองนะคะ อ่านะคะ ทีมนี้ก็คือทีมที่สิบสองนะคะ มาจาก BFF ก็เลือกฟาร์มอยู่บริเวณเมื่อกี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการฟาร์ม เหมือนทุกตี้ก็แบบเฮ้ยแต่ถามว่าเดือดไหมก็เดือดนะ ใช่เดือดเดือดพอๆกับ อี พี ที่แล้วเลยอ่ะ อันนี้คือแบบว่ายังวงแรกใช่ไหมทุกคน ก็แบบว่าเหมือนแบบว่าหายไปหมดตี้สอง สองทีมแล้วนะคะ คือทีมที่ห้า ทีมที่สี่นะ แล้วก็ทีมที่สองใช่ไหมคะเหมือนหมดแล้ว เอ้า แล้วก็อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ทีมที่สามนะคะ เมื่อกี้เหมือนแบบที่ที่แบบมาใช่ไหม ก็แบบว่ามาดักอยู่ ทีมนี้คือแบบแคมป์อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกับน้อง ทีมของ iPhone นะคะ ที่แบบร่อนมาจากหอดูดาว แล้วจะต้องวิ่งเข้าวงตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็โดนทีมที่สามของ U M O ดักนะคะ แล้วก็เหมือนสังหาร ออกไปสองคนแล้วใช่ไหม ไปหนึ่งคนคือ iPhone นะคะสูญเสียชีวิตไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังขออยู่ อีกคนนึงคือน่าจะเป็นน้องปายนะคะ น้องปายใบที่โดนขอ ใช่โดนขอแต่แต่เสียเลือดมากไม่แน่ใจว่าแบบว่าจะเข้าวงทันไหม คือไม่น่าเข้าทันก็คือน่าจะแบบว่าเสียชีวิตไปแล้วแหละ เมื่อกี้แบบข้อความขึ้นนะคะ แล้วก็แบบพี่ดูไม่ทันนั่นเองสำหรับทีมนี้นะคะ อ่ะทีมของน้อง iPhone น่าจะเหลือเพียงแค่น้องแก้มคนเดียวนะคะสำหรับทีมนี้ก็คือ อ่าสังหารเพื่อนเสร็จนะคะ ก็กำลังที่จะวิ่งเข้าวงนั่นเองอ๋อ กำลังจะวิ่งเข้าวงนะคะ แล้วทีมนี่ไงคะเมื่อกี้นะคะ ทีมที่สิบก็จะเหลือแค่น้องแก้มคนเดียวนะคะ ก็คือแบบ iPhone กับใครนะเมื่อกี้กับน้องปายใช่ไหมก็เสียชีวิตไปนะคะ เพราะว่าโดนโดนทีมที่สามดักนะคะ อยู่บริเวณ โรงเก็บเครื่องบินนั่นเองอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสำหรับตัวแบกของทีมอ้าวทีมนี้เป็นยังไงครับ เมื่อกี้แล้วมาเจอใครเอ่ย เจอกับใครครับเหมือนโดนเคาะอยู่นะคะเหมือนโดนเคาะอยู่แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้แบบกำลังจะวิ่งเข้าวงดีๆอ่าเจอกับนี่ครับหน่วย <laughs> หน่วยซิ่งนะคะ สายฟ้าซิ่งไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนนะคะ ที่แบบกำลังกำลังซิ่งอยู่เลยเออแล้วก็เหมือนแบบว่าน่าจะแบบไม่พร้อมน้องน่าจะไม่พร้อมน่าจะไม่มียาเหลืออะไรสักอย่างนะคะ ก็ฉีกมานะอ้าวแล้วอะไรครับสำหรับ for you for you อยู่บนป้อมนะคะ แล้วก็โดนเพื่อนเคาะมาตอนนี้ล้มแล้วนะคะ ล้มแล้วแล้วก็ เพื่อนน่าจะไปช่วยไม่ได้นะ น่าจะไปช่วยไม่ได้เลย เพราะว่ามีตัวขออยู่นั่นเองนะคะ ก็เลือกที่จะแบบชิ่งวิ่งออกไปทางซ้ายนะคะ คือพยายามที่จะเข้าวงแล้วก็ พยายามที่จะรักษาชีวิตไว้นั่นเองนะคะ ก็ยังมีอีกคนเหมือนเหมือนทีมนี้ยังเหลือสามคนนะคะ ยังเหลือสามคนก็คือน้องเบอร์หนึ่ง กับเบอร์สี่ของทีมอ่ะเหมือนกำลังแบบ กำลังแบบเหมือนกำลังแบบว่าอะไรอะเคาะเพื่อที่จะให้เพื่อนวิ่งเข้าวงได้นั่นเองนะคะ แล้วตัวเองก็แบบพยายามที่จะวิ่งตามไปนะคะแต่ก็โดนเหมือนโดนเคาะข้างหลังตลอดเห็นไหมคะโดนเคาะข้างหลังตลอดเลยอ่าแล้วก็คือใช้ไอวอลนะคะ ตัวนี้แบบวงก็แบบ วงก็ค่อนข้างที่จะแบบใจร้ายมากนะคะ แล้วก็ทำยังไงครับสวนกลับไปครับโอ้โหเข้าร้อยกว่าร้อยกว่าแล้วก็ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับน้องอ่ะมีรถด้วย เข้าวงสีจ๋าอ่ะมีตัวช่วยนะคะมีตัวช่วยแต่เหมือนโดนคอรถระเบิดแล้วนะคะตอนนี้ แล้วเรามาดูทีมที่หนึ่งอ้าวทีมที่หนึ่งตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะคะก็คือป้าม้านั่นเอง <laughs> สำหรับเพื่อนร่วมทีมสูญเสียไปตอนไหนอันนี้คือ <laughs> ไม่ทันดูจริงๆเมื่อกี้นะคะไม่รู้ว่าแบบว่าเจอกับตี้ไหนนั่นเองนะคะก็ ลุ้นทีมนี้อยู่ลุ้นทีมนี้อยู่นะคะอันนี้พี่ดูทีมที่เท่าไหร่อ๋อทีมที่แปดนะคะทีมที่แปดเหมือนเจอกับใครครับ กำลังคอกันแบบนัวเลย กำลังคอกันแบบนัวมากนะคะตอนนี้คือไอเอ้าไอแตกไอแตกแล้ววิ่งมาแล้วครับใครเอ่ยใส่ชุดนอนครับอุ้ยตี้ของชายน้อยเอง อืมแล้วก็แบบมาปะทะกับทีมของอะไรครับบีเวฟกายนะนะคะสำตี้นี้ก็คือเป็นทีมที่แชมป์ อี พี ที่แล้วนะคะแล้วก็วิ่งมาเจอกับน้องแบบ อุ้ยเหมือนจะหมดหมดตี้ไปหรือเปล่าอันนี้คือพี่แบบไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เออทีมนี้เหลือสองคนสำหรับทีมที่เจ็ดของเรานะคะเหลือสมาชิกแค่สองคนเท่านั้นเองอ่าในส่วนของทีมน้องกายนะคะเหมือนตรงนี้จะเป็นจุด อ่ายุทธศาสตร์ที่ดีเลย แบบไม่แน่ใจว่าจะเลือกแคมป์ตรงนั้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เหมือนแบบตีก็จะแบบแตกๆแล้วนะคะสำหรับทีมที่สิบสองนะคะก็เหมือนสูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปหนึ่งคนตอนนี้เหลือสามคนนะคะแล้วก็กำลังจะเข้าวงซึ่งข้างหน้าก็มีตัวมีมีตี้ของน้องกายดังนั้นก็คือจะต้องฝ่าตี้ของน้องกายไปนะคะเพื่อที่จะเข้าวงตรงนี้ให้ได้นะแต่ทีมนี้ก็คือเลือกที่จะใช้ในการขับรถ <laughs> สายเว้นนะคะอ่าสายเว้นเว้นก็เลือกขับรถนะคะแล้วก็ฝ่าตี้ของน้องกายไปได้นะคะฝ่าตี้ของน้องกายไปได้น้องกายก็เหมือนกับแบบเลือกตรงนั้นไปยุทธศาสตร์แล้วแหละแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตัวนี้เหมือนมีเพื่อนอยู่ในวงคนหนึ่งนะแล้วก็แบบว่าชิ่งเอารถมาสองคันใช่ไหมแล้วอะไรทิ้งรถแล้วจ้ะเมื่อกี้เหมือนเห็นน้องทิ้งรถน่าจะเจอศัตรูน่าจะเจอแบบศัตรูนะคะคือฝ่าตี้ของกายเข้าวงมาได้ แต่ก็ต้องไปเจอกับ ทีมที่เจ็ดที่ยังมีสองคนเมื่อกี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะทีมที่เจ็ดของเราที่ยังเหลือสมาชิกสองคนนั่นเองแล้วยังไงครับเรียบร้อยไหมอ่ะเคลียร์ได้นะคะก็คือเรียบร้อยนั่นเองแต่ก็แทบที่จะเอาชีวิตไม่รอดเลย <laughs> เห็นแบบเลือดน้องเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะคะตอนนี้ก็คือกำลังหิวอยู่อ่าฝั่งของน้องกายนะคะที่อยู่ซีกหนึ่งของวงนั่นเองเหมือนปะทะกับฝั่งตรงกันข้ามนะคะเป็นทีมของใคร ก็ไม่รู้ครับคือถ้าใครจะเข้าวงตอนนี้นะคะทางซ้ายก็จะมีกายรออยู่นะคะแล้วก็อีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามเป็นทีมของใครครับอ๋อเป็นทีมของนี่เลยค่ะ บิวเวฟนะคะซิกจีซีกันเองซึ่งเหมือนปะทะกับ U M O อยู่นะคะตอนนี้หุยถ้าใครจะเข้าวงตอนนี้แบบเข้าโคตรยากทุกคนเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีแล้วสองทีมนี้เป็นทีมที่มีสมาชิกนะคะเหลือครบทีมทั้งสี่คนเลยใช่ครับอ่านี้พี่กำลังดูดูใครอยู่เอ่ย อ่ะดูน้องเหมือน U M O นะคะ เป็นสมาชิกคนเดียวของแคลนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ซึ่งแบบหืม เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะว่าว่าหนึ่งเดียว <laughs> หนึ่งเดียวสามารถที่จะเอาชัยชนะมาฝากแคนนี้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือเหลือเหลือคนเดียวแล้ว อี พี นี้รับรองได้ว่าเป็น อี พี ที่แบบว่าเดือดกว่า อี พี ที่แล้วแน่นอนนะคะ แบบว่าเจอแบบ เหมือนแบบไม่มีไม่มีแบบว่าที่ไหนได้แบบได้มีเวลาฟาร์มแบบเต็มที่เลยนะทุกคน เออแบบเจอเดือดมาก แล้วถามว่าน้องจะเข้าวงได้ยังไง ในเมื่อฝั่งซ้ายนะคะ ก็เต็มทีมใช่เป็นทีมของน้องกายที่ดักอยู่ฝั่งนู้นดักบ้านปาล์มแล้วทางขวาของน้องก็คือจะเป็นทีมของพี่เจมส์ใช่ไหม ซึ่งก็เต็มทีมเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีตี้ของที่มาจากทีมสิบสองนะคะ ที่ยังเป็นทีมของน้องปื้ม ที่ยังแบบเป็นตี้ที่แตกอยู่อีกนะคะ ก็ยังมีผู้รอดชีวิต แล้วจะทำยังไงครับ เออ แต่น้องก็ยังมีมอไซค์ <laughs> ยังมีมอไซค์นะยังมีมอไซค์เออ ก็ยังแบบว่าถือว่าการเข้าวงก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังแบบ อือหือเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู step การเล่นของน้องกันว่าน้องจะจะทำยังไง <laughs> จะทำยังไงถึงจะแบบเข้าวงได้นะคะ แล้วแล้วจะเอาชัยชนะมาฝากแคนตัวเองได้หรือเปล่า เออสำหรับหนึ่งเดียวของผู้รอดชีวิตนะ จะเข้าตรงไหนครับ อ่า ถ้าเข้าตรงนี้นะคะ ซี่ซ้ายข้างบนจะไปเจอตี้ของ ซิตี้ซิก สมาชิกก็คือแบบเต็มทีมเลยสี่คน อ่ะนะคะ ดูกันครับว่าน้องจะเข้าตรงไหนนะคะ แล้วข้างบนก็คือเขากำลังบวกกันอยู่นะคะซิตี้ซิกกับของกายนาก็กำลังจะบวกบวกกันอยู่ข้างบนแบบนัวเลย อ่า แล้วข้างล่างโขดหินฝั่งนู้นก็เป็นตี้แตกมาก็อ่าของทีมที่สิบสองคือของน้องปื้มนะคะ อยู่โขดหินฝั่งนู้นค่ะทุกคน เหมือนแบบโอ้โห เป็นแบบมรสุมชีวิตเลย แล้ววงก็กัดแล้วตอนนี้ โอ้โห ก็เข้าวงไม่ได้นะคะ ถือว่าแบบไม่สำเร็จเลย นี่ไงครับ จะมีแบบนี่ครับทีมของน้องปื้มนะคะ อันนี้ก็คือน้องคอปเตอร์ที่ยังรอดชีวิตอยู่ และยังคอยแบบแจมคอตีนูทีตีนีทีอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็คือทีมที่พี่กำลังดูอยู่นะคะ ก็คือเป็นทีมของของแชมป์ อี พี ที่แล้วก็คือทีมของน้องกายนั่นเอง อ่า ตอนนี้ก็ยังเหลือน้องปื้มที่อยู่ตรงโขดหินไม่ใช่ดิน้องน้องอะไรนะน้องคอปเตอร์ ใช่คอปเตอร์ คอปเตอร์ก็กำลังเคาะอยู่นะคะตัวนี้ <coughs> พี่ไม่แน่ใจว่าอีกคนหนึ่งที่ไอสีขาวคือใคร นะ แต่แบบว่า ก็เป็นกำลังใจให้กับคอปเตอร์ด้วย คอปเตอร์จะเข้าวงได้ยังไงครับ ในเมื่อซี่ซ้ายก็เต็มทีมสี่ ทางขวาก็คือเต็มทีมสี่นะคะ โอ้โห ก็เป็นเรื่องที่แบบ ถามว่ายากนะคะ แล้วตรงกลางเขาก็กำลังปะทะกันอยู่ <laughs> ปะทะกันแบบนัวเลยนะคะสำหรับทีมนี้อ่ะที่พี่ดูอยู่นี่คือน้องกิกกี้นั่นเองนะคะ ทีมนี้ก็ยังเหลือเหมือนเหลือสามคนแล้วหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเมื่อละสามคนไหมยังเหลือ ยังเหลือสามคนปะอ่ะยังเหลือกิกกี้นะคะ เหลือนาซา แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งเอ่ยแต่ก็ยังขอแบบไม่ยั้งเลยนะคะ อันนี้คือน้องกายนานั่นเองนะคะ น้องกายนะ ก็แบบว่าขอไปครับ แล้วก็นี่คือสมาชิกในทีมนะคะ แล้วก็ได้ปืนแล้วโหอาวุธหนักครบมือทุกคน เอาจริงๆก็แบบเดือดอ่ะเอออาวุธน่ะครบมือขอไปเรียบร้อยครับแล้วก็ทำยังไงครับสับไปจ้าสับสับสับโอ้โหมันล้มทีเดียวสามคนเลยครับแล้วก็อย่างว่าอย่างที่เห็นนะคะชัยชนะเหมือนเดิมครับ คนเดิมสำหรับ อี พี นี้นะคะน้องกายก็คือคว้าชัยชนะ สามารถรักษาแชมป์ไว้ได้เนี่ยโอเค จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า